ถ้าคุณกำลังเบื่อกับการทำงานเดิมๆ ถ้าคุณกำลังหมด passion ในการทำงานประจำ โอ้ยเมื่อไหร่จะวันศุกร์ วันจันทร์อีกแหละ แล้วฉันถนัดด้านไหนบ้าง คลิปนี้มีคำตอบให้คุณค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน อยู่กับ Lunarise Channel นะคะ ก็เป็นเวลา สองถึงสาม เดือนแล้วนะ ที่เราไม่ได้กลับมาทำคลิปวิดีโอนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกันเลยคิดถึงมากๆเลยนะ เอาล่ะ เริ่มด้วยคลิปวิดีโอแรกของซัมเมอร์นี้นะคะ ลัน comeback แล้วนะ เดี๋ยวจะกลับมาทำคลิปให้ชมกันบ่อยๆ อีกเช่นเดิมนะคะ เริ่มกันด้วยเรื่องของมูเตลูนะคะลันเชื่อนะคะว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะมีความมูเตลูที่แตกต่างกันออกไปนะ ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะไม่ว่ากัน แต่ว่าในส่วนตัวของลันเนี่ยลันก็มีความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ลันเคารพบูชาอยู่เช่นเดียวกัน แต่วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเป็นวัตถุมงคลอะไรก็ตามแต่ เพราะว่าเราจะมาเล่านะคะประสบการณ์การที่ไปตรวจดวงชะตามา ถามว่าใครที่ไม่เคยดูดวงบ้างนะคะ ก็คงจะมีบ้างแหละที่คนที่ไม่ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าต้องพึ่งพาการทำนายดวงชะตาหรือการตรวจดวงชะตา หรือว่าแบบอาจจะมีความรู้สึกว่าแบบ แล้วดวงฉันทำไมจะต้องให้คนอื่นเนี่ยเขามาตรวจให้อะไรทำนองนี้นะ ก็เราตรวจไม่เป็นนะเนาะ เราก็ต้องให้คนอื่นเนี่ยมาตรวจให้นิดนึง นั่นก็คือการตรวจทำนายดวงชะตานะคะ โดยใช้วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดปกตินี่แหละ แต่ว่าเขาใช้ศาสตร์นะคะของจีนโบราณนะคะ ตัวนี้เข้ามาช่วยคำนวณแล้วก็เข้ามาใส่รายละเอียดนะคะ เป็นการแนะนำดวงชะตาให้เราซะมากกว่านะคะ สืบเนื่องจากว่าเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า เราหมด passion ในการทำงานมากนะคะ ซึ่งคำว่าหมด passion เนี่ยทุกคนเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินกันมาแล้วแหละ ว่าคำว่าหมด passion จริงๆแล้วมันก็หมายถึงว่าแบบการเบื่อหน่าย การไม่อยากจะไปทำงาน หรือว่าแบบเมื่อไหร่จะวันศุกร์ โอ๊ย วันนี้วันจันทร์อีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ จริงๆทุกคนอาจจะไม่รู้สึกก็ได้ว่าเรากำลังหมด passion ในการทำงานอยู่ แล้วทำไม ทำไมอะไรคือสาเหตุที่ทำให้เราเนี่ยต้องมาหมด passion ในการทำงานด้วยนะคะ สิ่งแรกเลยอาจจะเพราะว่างานที่เราทำเนี่ยเจอปัญหาและอุปสรรคเยอะ จนทำให้เรารู้สึกว่าเหนื่อย เหนื่อยกับสิ่งนั้นและทำให้ไม่มีความสุข สองก็คืองานนั้นเป็นงานในรูปแบบลักษณะของงานที่ไม่ใช่และไม่ตรงกับความถนัดของเรานะคะ ก็ทำให้เราเบื่องานแล้วก็เบื่อหน่ายได้ง่ายมากๆนะ อีกข้อนึงก็คือว่าทำไมเวลาทำงานหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่า ทำไมถึงยังไม่ได้ดีสักที ทำไมถึงยังแบบไม่ประสบความสำเร็จอะไรเลย เฮ้ยฉันทำมาแบบทำแทบตายสุดท้ายก็แบบไม่ได้อะไรเลย อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ นั่นแหละสิ่งเหล่านี้นะคะ ก็เป็นปัจจัยที่ส่งผลให้ความรู้สึกเราก็คือแบบโฮ้ยท้อแท้มาก แล้วชีวิตนี้ฉันจะประสบความสำเร็จอะไรกับคนอื่นเขาได้ไหมเนี่ย เฝ้าถามตัวเองมาตลอดนะทุกคน จนกระทั่งก็ได้มีโอกาสไปเจอกับ คือมันไม่เชิงที่ไปเจออ่ะเขาเรียกว่า search Google ดีกว่าว่าแบบดูดวงที่ไหนดีเออทำนายดวงตรงไหนแม่นๆอะไรแบบเนี้ยเอาหมดจ้าก็แบบดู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 จนมาเจอเว็บเว็บนึงเขาชื่อเว็บว่า DestinySoln อันนี้ต้องบอกเลยชัดๆเคลียร์เลยว่าเราเต็มใจนำเสนอมากๆชื่อเว็บว่า destinysoln dot com นะเออเดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดข้อมูลไว้ข้างล่างนะคะทำไมถึงไปสะดุดตาเพราะว่าจริงๆแล้วเราอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยคุ้นเคยกับการทำนายดวงชะตาแบบศาสตร์จีนโบราณอะไรเลยรู้จักแต่ไพ่ยิปซีรู้จักแต่การทำนายโหราศาสตร์แบบไทยมหาทักษงทักษา อะไรทำนองนี้ซ้ำมากกว่านะคะแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าการทำนายแบบจีนเขาจะแค่ดูฮวงจุ้ยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็แบบเออพอ search เข้าไปแล้วก็ไปคลิกเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์เขาไปดูรายละเอียดต่างๆแล้วก็ไปเจอโปรแกรมนะคะการทำนายดวงชะตา ก็คือโปรแกรมสั่งชะตาให้รวยนะคะจริงๆเว็บไซต์เขาเนี่ยสามารถซื้อบริการดูดวงคือซื้อบริการดูดวงได้ผ่านหน้าเว็บแล้วก็จ่ายเงินอะไรเสร็จเรียบร้อยได้เลยแล้วเขาก็จะส่งสินค้ามาให้เราซึ่งสินค้าเนี่ยเขาจะมาอยู่ในรูปแบบของคู่มือนะคะ อีบุ๊ก เป็นไฟล์แบบ พี ดี เอฟ เราก็สามารถโหลดอ่านได้ทันทีไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอะไรก็ตามแต่ก็สะดวกเหมือนกันนะคะโปรแกรมสั่งชะตาให้รวยตัวนี้เนี่ยเขาใช้วันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดในการทำนายแต่ว่าเขาจะแบ่งมาด้วยกันทั้งหมดสิบสี่หัวข้อหลักๆนะคะเดี๋ยวลัลจะ ยกตัวอย่างให้ฟังว่าหัวข้ออะไรบ้างที่ซินแสนะคะเขาก็จะนำวันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดของเราเนี่ยไปหาค่าการคำนวณดวงชะตาต่างๆนะคะออกมาเป็น หนึ่งก็คือให้เราเนี่ยรู้จักเข้าใจตนเองนะคะจริงๆเขาก็แบ่งเป็นสาม part นะ part แรกก็คือว่าการเข้าใจตนเองนะคะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเขาก็จะพูดลักษณะพื้นฐานลักษณะนิสัยหรือพรสวรรค์และความถนัดที่เรามีอยู่ว่าเราถนัดอะไรเราเกิดมาเป็นคนที่ชอบหรือไม่ชอบอะไรซึ่งทุกคนอาจจะแบบมีความสงสัยเอ๊ะฉันก็รู้อยู่แล้วว่าฉันชอบหรือไม่ชอบอะไรแต่บางคนก็ไม่รู้ไงบางคนเขาก็จะมีความรู้สึกว่า แล้วเราถนัดอะไรบ้างอะเรารู้สึกว่าเราทำได้ทุกอย่างเลยเออแต่ทำไมถึงไม่เก่งสักอย่างนั่นเพราะว่าบางทีอะคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสตรงพรสวรรค์ให้มันถูกจุดก็ได้ว่าพรสวรรค์จริงๆแล้วอ่ะพรสวรรค์ที่เด่นที่สุดของคุณคืออะไรแล้วก็เขาสามารถช่วยให้เราดึงศักยภาพของพรสวรรค์ของเราตรงนี้เนี่ยออกมาได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนที่สองเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมคำว่าสภาพแวดล้อมในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงว่าปัจจัยต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราเลยไม่ว่าจะเป็น เพื่อนหรือว่าจะเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะบุคคลต่างๆที่จะเข้ามาหาเราหรือว่าจะเป็น ช่วงของชีวิตที่เราจะต้องเจออะไรบ้างในแต่ละช่วงนะคะแล้วก็ ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นประมาณว่าอ่ะจะมีเราจะเจออะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆคือแบบอธิบายง่ายๆว่าเราจะเจอยังเราจะเจออะไรบ้างในแต่ละช่วงของชีวิตและอีสิ่งที่มันเข้ามาหาเราอ่ะมันจะมีผลกระทบในแง่ลบหรือแง่บวกกับเรายังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะและส่วนที่สามส่วนสุดท้ายก็คือโอกาสและทรัพยากรตรงนี้เนี่ยหมายถึงว่าเราจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่เราจะรวยหรือเราจะประสบความสำเร็จหรือเราจะเป็นเศรษฐีและก็ความสามารถของเราเองในการที่จะหาทรัพยากรต่างๆมาเพื่อว่าปั้นตัวเองเนี่ยให้เป็นเศรษฐีอ่ะฟังมาถึงตรงนี้ใครเกิดมีความรู้สึกว่าสนใจบ้างไหมคะยกมือขึ้นหน่อยจะบอกว่า ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะเพราะว่าเขาเหมือนเขาไม่กักอะทุกคนเขาแบบบอกรายละเอียดเยอะมากๆว่าแบบเขาจะดูส่วนไหนให้เราบ้างเขาจะช่วยอะไรให้เราบ้างนะคะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวรันขอยกตัวอย่างของรันนิดนึงนะคะดูในภาพประกอบตามไปด้วยนะส่วนที่หนึ่งเนี่ยที่เขาเป็นเรื่องของการเข้าใจตนเองเนี่ยเขาก็จะแยกเป็น part ย่อยๆออกมาอีกนะคะเช่นพลังงานธรรมชาติประจำตัวของคุณคือแบบไหนคุณมีแรงขับเคลื่อนที่จะรวยไหมคุณเหมาะกับการเป็นพนักงานมืออาชีพหรือว่าเหมาะกับการทำธุรกิจส่วนตัวมากกว่ากันหรือว่าพรสวรรค์ที่มันซ่อนอยู่เนี่ยของคุณเนี่ยคืออะไรแล้วพรสวรรค์นี้ทำให้คุณมีไพ่เหนือคนอื่นหรือว่ามีโอกาสมากกว่าคนอื่นได้มากน้อยขนาดไหนนะคะอย่างแรกเนี่ยซินแสเขาบอกว่าลานาเป็นคนธาตุทองหยาง ธาตุทองหยางเพราะว่าคือตามศาสตร์จีนโบราณนะทุกคนเขาก็จะแบ่งธาตุธรรมชาติของมนุษย์เนี่ยออกเป็นห้าธาตุด้วยกันนะคะมันก็จะมีไม้ไฟดินทอง และน้ำนะคะซึ่งแต่ละธาตุนั้นเนี่ยก็สามารถแบ่งออกเป็นหยินและก็หยางนะคะซึ่งหมายถึงพลังงานนะคะดังนั้นแต่ละคนก็จะมีธาตุที่แตกต่างกันออกไปโดยธรรมชาติเนี่ยก็สามารถบ่งบอกลักษณะพื้นฐานที่สำคัญนะคะของบุคลิกของเจ้าของชะตาได้นะคะคือบุคคลที่เป็นธาตุทองหยางเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบเหมือนชอบความยุติธรรมแล้วก็แบบมีความอดทนมากๆนะคะเป็นคนแบบมุมานะบากบั่นขยันทำงานเห็นแก่คนอื่นมากกว่าตัวเองแล้วก็เปลี่ยนแรงกดดันเนี่ยให้เป็นความสำเร็จหูฟังขนาดนี้ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันเป็นคนดีและฉันก็เป็นคนดีที่เหนื่อยเพื่อคนอื่นมากๆนะแต่ถามว่าชีวิตจริงเป็นอย่างนั้นไหมจริง ไม่ปฏิเสธนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าธาตุทองหยางเนี่ยเปรียบเสมือนขวานหรือว่าดาบที่แหลมคมซึ่งพร้อมจะฟาดฟันเพื่อความถูกต้องนะคะเป็นคนที่รักความยุติธรรมเป็นอย่างมากแล้วก็จะคอยสู้เพื่อคนที่โดนเอารัดเอาเปรียบคือหมายถึงว่า เห็นอะไรที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมอ่ะไม่ได้ฉันไฟให้เองอยู่รออยู่นิ่งๆเลยเดี๋ยวฉันไฟให้เองอะไรทำนองนี้นะ และหัวข้อต่อไปอ่ะก็คือในเรื่องของเราอ่ะมีแรงขับเคลื่อนที่จะมีโอกาสรวยบ้างไหมนะคะตรงนี้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนยังไงสามารถที่จะรวยได้มากน้อยขนาดไหนนะคะเอ่อคือของเรานะเขาก็จะบอกว่ารวยได้นะคะแต่สำหรับบางคนที่ รวยไม่ได้ซินแสเขาก็จะมีคำแนะนำให้ว่าทำไมเพราะอะไรปัจจัยอะไรที่ทำให้เรารวยไม่ได้ เราก็สามารถไปแก้ไขนะคะตรงจุดนั้นได้เพื่อสักวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถรวยขึ้นมาได้เหมือนกันเห็นไหมว่า ทุกๆอย่างในทุกๆองค์ประกอบที่เขาจัดทำมาในคู่มืออีบุ๊กเล่มนี้เนี่ยเหมือนเขาอ่ะจะช่วยผลักดันคือเหมือนเขาเขาคล้ายๆว่ายังไงถ้าเราเป็นแบบ เหมือนวงกลมวงกลมวงกลมหนึ่งที่แบบเราไม่ได้เปิดฝาออกเนี่ย เออนึกออกไหมทุกคน <laughs> เป็นวงกลมวงกลมหนึ่งที่แบบมีฝานะมีฝาปิดแต่ว่าเราไม่ได้เปิดฝาออกเรา เราก็อยู่แต่ของเราไม่ได้สนใจไม่ได้สนว่าแบบปัจจัยข้างนอกเขาจะมีผลอะไรกับฉันฉันก็กลิ้งไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยตามโชคชะตาอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเราได้มาแบบ มาเจอ guideline อ่ะเออมาเจอ guideline ของ Destiny เราอ่ะเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มแบบเริ่มเปิดฝาแง้มฝาวงกลมออกมานิดนึงเพื่อมารับความเบ่งบาน รับแสงอาทิตย์มารับน้ำเพื่อเจริญเติบโตต่ออะไรอย่างเงี้ยเออมันมันช่วยได้จริงๆนะเขาจะแนะนำวิธีการทำงานของนั้นให้ด้วยคือเหมือนกับว่าเขาวิเคราะห์มาจากลักษณะนิสัยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาก็จะมีมาวิเคราะห์ลักษณะแล้วก็วิธีการทำงานของนั้นต่อซึ่งวิธีการทำงานเนี่ยสามารถเหมาะกับการเป็นพนักงานมืออาชีพหรือจะเป็นธุรกิจส่วนตัวมากกว่ากันแล้ว บางคนอาจจะแบบมีความสงสัยว่าอ่ะแล้วข้าราชการล่ะมีไหมอยู่ในตัวเลือกนี้นะคะจริงๆก็อยู่ในส่วนของพนักงานนั่นแหละข้าราชการก็คือพนักงานของราชการนั่นเองนะเพราะฉะนั้นก็จะแยกแยกเป็นสองหัวข้อหลักๆก็คือพนักงานมืออาชีพกับธุรกิจส่วนตัวจ้ะเมื่อเราเห็นลักษณะการทำงานของเราปุ๊บเราก็สามารถมาโฟกัสที่พรสวรรค์ด้านเด่นๆของเราได้นะคะดังนั้นเนี่ยพรสวรรค์ด้านเด่นๆของเรานะคะข้อแรกเลยก็คือว่าเป็นคนที่เป็นมิตรนะคะเป็นมิตรแล้วก็มีอัธยาศัยมีสัมพันธภาพที่ดีกับคนอื่นแล้วก็มีความเป็นนักปราชญ์ตรงนี้เนี่ยฟังแล้วอาจจะดูเวอร์แต่นักปราชญ์ในที่นี้นะเขาหมายถึงว่าคนที่แบบชอบคิดชอบวิเคราะห์ชอบชอบค่าของตัวเลขชอบข้อมูลแล้วก็ข้อสามพรสวรรค์ด้านที่สามก็คือพรสวรรค์ด้านความเป็นศิลปินก็คือเช่นการแสดงการร้องเพลงหรือการทำบล็อกการเป็น beautyblogger อะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ในโหมดศิลปินเหมือนกันอะเดินทางมากันจนถึงจุดนี้นี่ยังไม่พ้นโหมดวิเคราะห์ตัวเองเลยนะทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่า พอเราได้ทุกๆอย่างเนี่ยเป็นไกด์เป็นไกด์แรกเป็นไกด์พื้นฐานของชีวิตเรา แค่พรสวรรค์ข้อเดียวเนี่ยก็เป็น key ที่มันสามารถทำให้ช่วยผลักดันเราไปถึงความสำเร็จได้ง่ายๆนะคะ มาพูดกันในส่วนของ part ต่อไปก็คือเป็น part เดี๋ยวนะขอหาก่อนมันเยอะ part สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะช่วยอธิบายนะคะ ในส่วนของอุตสาหกรรมด้านไหนที่คุณสามารถทำให้คุณเนี่ยรวยได้ หรือว่าอาชีพที่เหมาะสมกับตัวคุณหรือตัวเรามากที่สุดคืออาชีพอะไร แล้วก็จะก้าวหน้าสูงสุดมาอยู่ในองค์กรขนาดใหญ่ หรือว่าจะเป็นองค์กรขนาดเล็ก ก็อีกอย่างก็คือการสร้างรายได้ด้วยวิธีการไหนที่สามารถเปิดโอกาสให้เราเนี่ยมีเงินเข้ามาหรือมีโอกาสรวยมากที่สุด และหัวข้อสุดท้ายในส่วนของสภาพแวดล้อมนะคะ ก็คือควรพัฒนาคุณค่าของตัวเองในด้านไหนที่จะทำให้คนอื่นเนี่ยเห็นความสำคัญของคุณมากที่สุด โห นี่จะบอกให้ว่ายังไม่ครบสาม part เลย หัวข้อละเอียดยิบ เอาเป็นว่า <laughs> สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมเนี่ยไม่เมาแล้วกันนะ ขอเมาในส่วนที่สาม ส่วนที่สามก็คือเรื่องของ โอกาสและทรัพยากร โอกาสและทรัพยากรตรงนี้เนี่ย อันนี้หัวข้อก็จะน้อยลงมาหน่อย ก็คือคุณเนี่ยจะหาเงินทุนที่จะมาทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงเนี่ยได้มากน้อยขนาดไหน โหทุกคนเขารู้ลึกถึงขนาดที่ว่าเราจะมีปัญญาหาตังค์ไหมอะเอาง่ายๆ ถ้าพูดแบบบ้านๆก็คือ เฮ้ย ทำไมอะทำไมดวงเราเนี่ยมันสามารถบอกได้ด้วยเหรอว่าเราจะมีปัญญาหาตังค์ได้มากน้อยขนาดไหน อะไรทำนองเนี้ยเนาะ แล้วก็สามความสามารถพิเศษในการหาทรัพยากรของคุณคือด้านไหน ความสามารถพิเศษในการหาทรัพยากรฟังแล้วงงๆไหม จริงๆมันก็คือว่าเราอะเป็นคนที่ถนัดอะไรเป็นคนที่ถนัดอะไร และสามารถใช้ความสามารถตรงนั้นหรือความถนัดตรงนั้นเนี่ยไปหาเงิน แบบไหนนั่นเองเนาะ อ่ะโอเค ดวงดาวอุปถัมภ์และการสร้างพันธมิตร อันนี้ก็จะเกี่ยวกับโหราศาสตร์นิดนึง นิดนึง นิดเดียว เป็นเกี่ยวกับสูตรลับที่เร่งความสำเร็จนั่นเอง และก็ หัวข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเราควรจะลงทุนในสินทรัพย์ประเภทใด อันนี้ก็เขา ตอบโจทย์มาสำหรับใครที่ชอบลงทุนนะคะ เป็นไม่ว่าจะเป็น กองทุนต่างๆ หรือว่าจะเป็นพวกหุ้นอะไรทำนองนี้นะ เขาก็ดูให้ได้ครอบคลุมเหมือนกัน และที่สำคัญอ่ะ เขาบอกได้ทุกช่วงของชีวิตเลยนะจ๊ะ ว่าแบบอ่ะสมมุติตอนนี้ลัลอายุ ยี่สิบแปด ย่าง ยี่สิบเก้า เนาะ เขาก็จะบอกว่า ยี่สิบเก้า เนี่ยเจออะไร สามสิบ โอ้โหดูผม สามสิบ เจออะไร สามสิบเอ็ด เจออะไร สามสิบสอง เจออะไร หรือว่าช่วง สามสิบสี่ ถึง สามสิบห้า จะมีศัตรู หรือว่าอาจจะเป็นแบบมีใครเข้ามาทำให้ชีวิตเริ่มปั่นป่วน หรือว่าอย่าเชื่อคนง่ายในช่วงไหนให้ระมัดระวังอะไร เขาบอกหมดเลยจ้า พูดมาจนถึงขนาดนี้ทุกคนแบบ มันมีอะไรที่รู้สึกว่าเขาชวนให้เราเชื่อไหม เออเขาแทบจะไม่ได้บอกเลยนะว่าคุณต้องเชื่อเขาหรือว่าคุณต้องแบบต้องทำอย่างนี้นะคุณต้องสะเดาะเคราะห์ไม่งั้นชีวิตคุณจะเฮงซวยนู่นนี่นั่นไม่มีจ้ะเขาแนะนำเฉยๆเลยว่าแบบเออเนี่ยถ้าคุณถนัดด้านเนี้ยคุณลองไปด้านนี้สิคุณลองไปทางนี้สิทางนี้มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จเร็วนะแต่ถามว่าแล้วสิ่งที่คุณทำอยู่ปัจจุบันน่ะ ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้ใช้บริการดูคู่มือทำนายดวงชะตาเล่มเนี้ยแล้วแบบเฮ้ยซวยแล้วบางคนก็แบบ ซวยแหละเออไม่ได้ทำอะไรที่มันตรงกับที่ซินแสเขาแนะนำมาเลยแล้วจะทำยังไงถามว่าจะทำยังไงอันดับแรกก็คือว่า ดูก่อนว่าสิ่งที่ทำหรือธุรกิจที่ทำเนี่ยมันมันมันโอเคแล้วยังมันแบบมันสามารถทำเงินให้เราโดยที่ว่าเราอ่ะไม่เดือดเนื้อร้อนใจหรือว่า เราไม่เป็นทุกข์กับมันไหมอ่ะตอบตัวเองให้ได้ข้อแรกข้อที่สองก็คือว่า แล้วถ้า ธุรกิจที่เราทำอ่ะมันทำเงินดีอยู่แล้วแต่ดันไม่เหมาะสมกับดวงชะตา อันนั้นน่ะ คุณอาจจะลองถามซินแสเพิ่มเติมก็ได้คือไม่ได้มีแค่หน้าเว็บไซต์เขาก็จะมีเป็นแฟนเพจ Facebook นะคะก็เข้าไปกดไลค์กันได้ก็ search DestinySoln นี่แหละอยู่ใน Facebook เหมือนกันแล้วก็ทักเขาเขาจะถามอะไรสงสัยตรงไหนเนี่ยก็บอกเลยว่าเนี่ยได้รับคู่มือดวงชะตาเล่มนี้เล่มนี้นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็เขาก็จะมีไฟล์ต้นฉบับของเขาอยู่แล้วเดี๋ยวเขาก็ search หาเขาจำคุณได้คือแบบมันดีตรงที่แบบว่าเออจริงๆก็มีคนไปใช้บริการเยอะเหมือนกันแต่ว่าเราเหมือนเราไปถามเลยนะว่าแบบเออพอดีรันทำด้านนี้อยู่แล้วแบบ แต่ดันไม่ไม่ลงตัวไม่คลิกกับคำแนะนำของซินแส ซินแสไม่ได้ถามกลับมาเลยว่าอ๋อคุณรันมาดูเมื่อวันที่เท่าไหร่นู่นนี่นั่นไม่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 คือแบบเออเขาใส่ใจเราเขาโอเคเขาจำได้แล้วเขาตอบละเอียดเหมือนเดิมเขาแก้แนะนำบอกว่าถ้ามันแบบมีความรู้สึกว่า คือมันยังไม่คลิกกับดวงชะตามากถามว่าคุณรันทำได้ไหมก็ทำได้แต่ว่าถ้าทำแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาไม่อุปสรรคอะไรก็ทำไปเถอะทำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็คือตังเนาะใครๆก็อยากได้แต่ว่าถ้าทำแล้วแล้วมีปัญหามีอุปสรรคเยอะก็อยากให้ลองคิดอยากให้ลองใคร่ครวญอีกทีว่าเราจะให้โอกาสตัวเองเนี่ยเปลี่ยนเวไหมจะเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยได้รับแสงสว่างหรือว่าเดินไปหาความสำเร็จที่มันตรงกับทางและพรสวรรค์ของเราได้มากน้อยขนาดไหนนะโอเคพูดมาจนถึงตอนนี้มีความรู้สึกว่าคลิปนี้พูดเยอะมากคิดถึงมากไม่ได้มาทำคลิปนานเพราะว่าแบบช่วงนี้มันมันเหมือนมีโปรเจกต์คือกำลังคิดจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ก็เหมือนกับไปงมอยู่แต่กับสิ่งนั้นแหละเออสีผิวสีเผลออะไรก็คล้ำไม่ได้มาแนวทาง beauty อะไรเลยแต่ว่าเดี๋ยวจะกลับมาแต่งหน้ากลับมารีวิวสกินแคร์นู่นนี่นั่นให้ชมกันบ่อยๆแล้วก็ ถ้าเป็นไปได้นะคะก็อยากจะทำ vlog นั่นแหละแต่ว่าช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้ไงต้อง work from home เนาะสถานการณ์โควิดก็ยังไม่เป็นที่น่าไว้วางใจก็อยากฝากนะคะให้ทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญอย่าพาตัวเองไปอยู่ในจุดเสี่ยงนะคะช่วย keep social distancing ให้มันกระชับแล้วก็ให้มันรู้สึกว่า safety กับเรามากที่สุดนะอยู่บ้านเธออยู่บ้านช่วยชาติมันไม่ได้ช่วยชาติเราจริงๆแล้วมันช่วยตัวเราเองนะให้ปลอดภัยจากโรคเพราะว่าเป็นขึ้นมาทีนึงเนี่ย อันดับแรกเลยโดนรังเกียจแน่นอน คือมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่โดนรังเกียจ แล้วทุกคนก็จะกลัวเรามาก ซึ่งบางทีความรู้สึกตรงนั้นเนี่ย เราอาจจะมีความรู้สึกว่าเราเป็นทุกข์มากกว่าที่เราจะมาติดโควิด หรือจะไปเป็นไข้หวัดโคโรนาอะไรอีกนะ โอเค มีคำหนึ่งที่ลัลอยากจะฝากทุกคนว่าสิ่งที่ลัลพูดมาทั้งหมดอ่ะ อย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งแบบ อย่าเพิ่งด่วนสรุปว่าเออวิธีการดูดวงแบบนี้มันดีหรือมันไม่ดีนะคะ หากว่าไม่เคยดูกับศาสตร์ด้านนี้หรือว่าวิธีการดูดวงแบบนี้ลัลก็อยากจะให้คุณทักไปคุยกับซินแสที่เขาเป็นผู้จัดทำคู่มือตรงนี้ก่อนดีกว่านะอาที่ไปถามรายละเอียดไปนู่นนี่นั่นเออมีอะไรที่แบบสงสัยไม่มั่นใจในตัวเขาก็ถามไปเถอะคือเขาแบบเขาฟรีมากทุกคนคือเขาเปิดกว้างเขายินดีที่จะรับทุกความคิดเห็นที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ ใครฟังมาจนถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe ไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วจะไม่พลาดนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้เน้นทำคลิปหลากหลายมาก มันก็จะไม่ได้มีแค่แต่งหน้าหรอก วันนี้คืนนี้ก็อยากจะเมาส์นู่นเนวนี่เมาส์นั่นนะคะ เพราะว่าคือเราเป็นคนที่ชอบลองอะไรเยอะ เออทำนู่นทำนี่โปรเจกต์ต่างๆ ก็แล้วแต่มันก็จะไม่ได้มีแค่ด้าน beauty ด้านเดียวนะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย